อ่าครับสำหรับทีมงานนะครับหรือสมาชิกนะครับอ่าที่ใช้บริการอยู่แล้วนะครับสามสิบเก้าหกครับ มั่นใจในคุณภาพกา อารอบนี้จะไปพุ่นละครับทางเขตครับอ่าหัวหน้าวิโรจน์ครับเขตนครพนม นะครับ เพราะฉะนั้นก็ อ่าเป็นช่วงบ่ายนะครับ เดี๋ยวคงถึงนะครับสามสิบเก้าหกครับ อ่าบินถึงอ่าตลาดพื้นที่ของผู้นำแน่นอน เพราะฉะนั้นสำหรับพี่น้องผู้ บ่ท่านเคย เห็นคุณภาพนะครับสามสิบเก้าหก โดยเฉพาะอ่า ปุ๋ยเม็ดเกรดพรีเมียมของวิไลเฮานะครับก็ลองสอบถามมาเบิ่งนะครับว่า อ่า คุณภาพเป็นอย่างไร ใส่แล้วประทับใจขนาดไหนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะให้พี่น้องครับผู้ กำลังมองหาปุ๋ยนะครับ ช่วงนี้ครับก็เป็นช่วงที่ อ่าเร่งแตกกอ นะครับเขาน้อย หรือพืชทั่วๆไปก็ อาใส่สูนี้ครับสามสิบกับหกของยูนิไล อ่ามั่นใจได้นะครับสำหรับอ่าคุณภาพ เพราะฉะนั้นพี่น้องผู้ท่านเคยใส่ก็ อาสายตรงมาสอบถามได้นะครับ อ่าศูนย์แปดเก้าเก้าสี่เก้าครับเจ็ดสี่สี่หนึ่งครับ อ่าทีมงานคนเกษตรเงินแสนครับ ไว้วางใจในคุณภาพของ อ่าปุ๋ยยูโอนิก นะครับของยูนิไลเฮาฝากพี่น้องไว้ครับสำหรับพี่น้องอ่าบ่ท่านได้ใส่ก็เอาไปพิสูจน์ได้ครับถ้าพี่น้องต้องการว่า อ่าต้นทุนต่ำ อ่าต้นทุนบ่สูงคุณภาพดี นะครับ เอาไปง่ายมาง่ายขนส่งง่ายก็สอบถามตามเบอร์โทรที่ฝากไปครับพี่น้องครับ